ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจําวันที่10ธันวาคมครับที่เราเองก็จ่อที่จะเข้ายึดพื้นที่ปราสาทตาควายเพราะกระเม่นนั้นย่อยยับซึ่งทัพไทยเราครับออกมาชูโรงออกมาล็อกพิกัดกับฐานที่มั่นของกระเมนบริเวณเขาพระวิหารนะครับเรียกว่านับร้อยฐานกันเลยทีเดียวซึ่งก็ไม่รู้วันนี้เราถล่มไปกี่ฐานแต่ก็มีภาพมีคลิปออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับกรเมนเหมือนจะ ใกล้ยกธงขาวมากยิ่งขึ้นหุ่นเซนดิ้นเฮือกสุดท้ายกับ p s l 0ทที่เราสามารถตรวจการได้เริ่มนำมาเข้าแนวอยู่ในระยะที่สามารถโจมตีไทยเราได้เหมือนกันก็เรียกว่ายังดูเดือดเหมือนเดิมนะครับแต่พอสรุปวันออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีการเสียพื้นที่โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตล่าสุดอย่างเป็นทางการก่อนในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2ก็ได้มีการสรุปออกมาแล้วตลอดทั้งวันเลยหลังจากมีการประทะก,กับขมิ้นในห่วงที่ผ่าานมา ับสถานการณ์ล่าสุดนั้นหลายพื้นที่ครับยังคงปะทะกันอย่างดุเดือดต่อเนื่องโดยฝ่ายกัมพูชาเองครับก็ยังมีการใช้อาวุธสนับสนุนนั้น ยิงเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายในเราเนี่ยหลายจุดสําคัญซึ่งทั้งประสงต์ครับก็สรุปการใช้อาวุธของฝ่ายกัมพูชาตั้งแต่7ถึง10ธันวาคมนั้นฝ่ายกัมพูชาครับมีการใช้อาวุธเบียมยิสเบตเนี่ยจำนวน79ครั้งนะครับลูกจรวด3,160นัดใช้ปืนใหญ่จำนวน122นัดครับและก็ใช้โดนทิ้งระเบิดต่อฝ่ายเราเนี่ยจำนวน63ครั้ง125ลำซึ่งสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ในบรินทช่องอันมาครับฝ่ายกัมพูชามีการปฏิบัติ จมตีหลายครั้งได้แก่การยิงอาวุธวิธีตรงและก็วิธีโค้งและการใช้ระเบิดคว้างในบริช่องอันมาด้วยรวมไปถึงเรือหก7จเนี่ยก็โดนขมรโจมตีหลายครั้งเหมือนกันและก็ตลาดช่องอันมาอยู่ที่ฝั่งไทยเราเขมรก็มีการดิงมาย้ำๆเหมือนเดิม ท่าบักสองออกมาแถลงการแบบนี้นะครับก็หมายความว่าเรายังสามารถควบคุมเนินสําคัญเอาไว้ได้โดยเฉพาะเนิน677ที่เรายึดจากขเมขเมรเขมรก็มีการโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งมันดุเดือดมากๆในช่องอันมาตอนนี้นะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่เขาพระวิหารครับที่ฝ่ายกัมพูชาก็มีการใช้เครนก่อสร้างเป็นจุดตรวจการโดยมีการติดตั้งกล้องและก็อุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณเรดาร์ทำให้ในห่วงที่ผ่านมาครับฝ่ายไทยเราได้รับบาดเจ็บและสูญเสียจากจุดตรวจการนี้ของขเขมรในวันนี้เราเลยดําเนินการ ยิงทำลายเครนก่อสร้างดังกล่าวเพื่อทํไม่ให้ฝ่ายกัมพูชานั้นซึ่งสภาพขีดความสามารถทางทหารน่าจะดบลงไปแล้วก็ซุดลงไปเยอะพอสมควรนะครับยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่ทับสองรายงานอย่างเป็นทางการก็คือพื้นที่ปราสาทตาควายซึ่งฝ่ายกัมพูชานั้นมีการใช้โดรน FPV จํานวนมากหรือว่าโดนติดระเบิดนะครับแล้วก็ชุดฝ่ายเราเนี่ยโดนทิ้งระเบิดอยู่บ่อยครั้งเลยบวกกับฝ่ายเขมรเองก็มีการยิงปืนออกมาจากตัวปราสาทแล้วฝ่ายเราเนี่ยก็ใช้พลซุ่มยิงในการยิงตอบโต้ ตามเหตุการณ์ซึ่งก็มีกระสุนเบียมยีครับตกในพื้นที่อำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินประมาณ20นัดแล้วรายงานล่าสุดแบบไม่เป็นทางการตอนนี้นะครับคือไทยเราเหมือนจะทําให้ปราสาทต์เนี่ยชำรุดบริเวณโดยยอดนะตรงยอดปราศาทแล้วขมเ้นที่เหลือเนี่ยก็มีการมุดรูหนีครับซึ่งตอนนี้ เหมือนตัวปราษาตาควาเองก็เป็นพื้นที่ประจันหน้ากันอยู่ขมรก็เหมือนถอยล่นลงไปในเนินสามห้าศูนย์ส่วนไทยเราเหลืออย่างเดียวก็คือยึดเนินสามห้าศูนย์ให้ได้แต่ว่าต้องทําอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าพาื้นที่ภาษาตาควานั้นเนี่ยมันมีหลายตัวหลายอย่างบวกกับกําลังพลขมรน,นับมาเป็นพันเลยหรือแม้แต่ทุนระเบิดเนี่ยที่มันยังเป็นปัญหาคาราคาซังสาหรับไทยเราและก็ในตัวเนินสามห้าศูนย์ครับขมรยิงทิ้งบอมมาเยอะมากเหมือนกันซึ่งนอกจากนี้ครับกอร์บัตที่สองก็ได้มีการรายงานอย่างเป็นทางการเพิ่มมเติ ว่าฝ่ายกัมพูชานั้นยังใช้อาวุธยิงเข้าใส่พื้นที่พลนเดือนของฝ่ายไทยเราตกใกล้เคียงกับโรงพยาบาลพนมดวงรักห่างประมาณไม่แค่5้0เมตรเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่ขมิ่งทำและก็รายงานอย่างเป็นทางการแต่ในส่วนของการถล่มยอดปรสาสทนั้นเนี่ยเป็นรายงานจากข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับก็ไม่เป็นทางการส่วนที่เหลือน,นั้นเป็นทางการหมดเลยซึ่งสถานการณ์ในวันนี้ในช่วงนี้ในตอนนี้ในปัจจุบันนี้การระดมยิงปืนใหญ่หรือว่าปืนเล็กนั้นก็ หรือว่าไม่ค่อยถี่มากเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นการพักในห่วงของช่วงเย็นก็ได้แล้วมาเปิดกันใหม่ในช่วงของเช้ามืดเหมือนอย่างที่เคยผ่านมา2อสวันส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเราก็มีการตรวจพบกัมพูชานั้นเคลื่อนย้ายรถดาวเทียมและก็รถองค์ประกอบของจรวดพีเอลศูนย์สเข้าพื้นที่จังหวัดกัมปงธมครับซึ่งมีสรถนะเนี่ยยิงได้ไกลาราว130กิโลเมตรอันนี้เราสามารถตรวจพบได้นะครับโดยกัมปงธมเนี่ยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของตอนเลสาบโดยระยะทางจากกัมปงนั้นครับซึ่งมันไม่ใช่สถาานททีี่่จะะเหมกับก การใช้ PS l 03เลยเพราะว่ามันอยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณ150-200กิโลเมตรโดยหากกัมพูชาครับต้องการใช้ PS l 03นะอย่างน้อยต้องตั้งฐานยิงในจังหวัดพระวิหารหรือว่าอุดรมีชัยซึ่งเหมือนเป็นบริทีของกองทัพที่2เลยครับที่เราตรวจการได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันและก็ติดตามข่าวสารจากภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ130้กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นระยะที่ตั้งแล้วลึกก็ามาถึงดินแดนไทยเราเลยแต่ผมเองก็เชื่อว่าข่าวครองของไทยเราโดยเฉพาะกองทัพอากาศเนี่ยน่าจะมีการตรวจจับเลดาราได้อย่างที่ขมนเคลื่อนย้ายมาปับ๊บเราตรวจจับทันทีคงไม่ปล่อยให้ PSL เนี่ยได้ใช้งานนะครับก็น่าจะทําลายก่อนซึ่งจุดที่ต้องจับตาก็คือ16จังหวัดภาคอีสานเลยแล้วก็ภาคตะวันออกที่อยู่ในรัศมี130กิโลเมตรนะครับคือสามารถมีแรงระเบิดครอบคลุมพื้นที่เนี่ย เท่ากับ8สนามฟุตบอลหรือว่า420ไร่เรื่องนี้แหละครับที่มันใหญ่มากกว่าน,นั้นก็คือกรกาศเนี่ยยืนยันเลยว่ามีความพร้อมปฏิบัติการเชิงรึกปฏิบัติการเชิงลึกถ้าเกิดขมิใช้ PSL .03 เราก็จะตอบสนองภายคุ้คามทันทีเลยซึ่งมีการเตรียมแผนเอาไว้แล้วนะครับอยู่ที่ว่ากัมพูชาจะปฏิบัติจริงหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นทางการกาศที่ออกมาบอกว่ามาเถอะ จะได้เปิดเครื่องหรือเปล่าก็ยังไม่รู้กับ p ีเอลศูนย์าเขมนนะครับเราพร้อมขึ้นตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นคลิปเพนไม่ว่าจะเป็น F16 แล้วไม่ใช่ว่าเราไม่มีแบบอาวุธระยะยิงไกลเหมือนขเมนนะครับแต่เรามีเนี่ยสามรกิโล ระยะยิงของไทยเรานะบวกกับกองทัพเรืออีกถ้าเกิดขมนกล้าแรกเนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มแน่นอนตามต่ออีกเรื่องหนึ่งกับโซนกองทัพที่2นะครับก็คือเป้าหมายพิกัดทางทหารของช่องคาสิโนของขมิที่เราทําลายไปแล้วตอนนี้5.5จุดพื้นที่ด้วยกันนะครับพื้นที่ที่1ก็เป็นช่องจอมจังหวัดสุรินบ่อนโอซามิดนะครับจุดที่2ก็เป็นช่องอันมา้าจังหวัดอุบลก็เป็นบ่อนช่องอันมา้าจุดที่3ครับเป็นช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมก็เป็นบ่อนสายตะกูจุดที่4ครับก็เป็นตารยาาแก้ว เป็นบ่อนคาสิโนโตรงข้ามกับพื้นที่ตาภรยาจุดที่5ก็เป็นพื้นที่บ้านชํารากนะครับก็เป็นบ่อนธโมดาเราก็โจมตีไปเพราะว่าทุกจุดเนี่ยเป็นฐานบัญชาการรบของเขมรและก็เป็นศูนย์ควบคุมโดนเอาไว้โจมตีกองทัพไทยเราเราก็จัดการทําลายให้สิ้นซากแล้วยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็จะมีภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะกับปราสาทเขาพระวิหารที่ลายล้อมไปด้วยฐานของเขมรน,นับร้อยฐานกันเลย โอ้โหถือว่าเยอะมากครับฐานปืนคอเอยฐานอะไรต่างๆนานาคือมันเยอะจริงๆนะซึ่งกับบูชาครับมันก็ชัดเจนแล้วว่าใช้โบราณสถานเป็นฐานที่มัน่นางทหารและก็ใช้เป็นฐานซุ่มยิงหรือว่าโจมตีฝั่งไทยเราซึ่งเราเองก็มีความชอบทำในการตอบโต้พื้นที่ทางทหารด้วยอย่างที่เราเห็นกันเลยครับเรามีการถล่มแบบ เพรนยักษ์ของกเมนล้มลงต่อหน้าต่อตาแล้วตอนนี้เหมือนจะมีคลิปและก็าภาพออกมาครับที่ฝั่งกัมพูชานั้นเร่งตรวจเช็คกำลังพลก่อนที่จะเคลื่อนเข้ามายัางแนวหน้าหลังจากเกิดเหตุสูญเสียกำลังพลเนี่ยหลายรายนะครับทำให้ต้องเร่งระดมพลเลยเพื่อปิดช่องโหว่แล้วก็ควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด,วด่วนนี่ก็เป็นการสรุปออกมาของบอดี้กองทัพภาคที่สอ มีความคืบหน้าไปเยอะพอสมควรบวกกับความดูเดือดแบบนี้ข่ามิก็ล่าถอยครับถึงกับไหว้เลยก็มีนะถ่ายคลิปออกมาไหว้แล้วก็รวมกันอยู่ในบังเกอร์แบบไม่อยากจะรบแล้วเอาเรามาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงพื้นที่ของกองทัพภาคที่1กันบ้างกับการสรุปสถานการณ์ชายแดนประจําวันที่10ธันวาคมครับก็มีการสรุปอย่างเป็นทางการออกมาแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการประกาศเคอร์ฟิวสพื้นที่อําเภอในจังหวัดสาแก้วห้ามออกนอกจุดปลอดภัยครับตั้งแต่เวลาสิบเั้ัน,น,นาฬิกาถึงตี เปปลลี่ยนแงโดยรายงานล่าสุดออกมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เรามีการปฏิบัติเนี่ยหพื้นที่ด้วยกันในวันนี้ก็ถูกต้านทานอย่างหน,หนักจากฝ่ายกัมพูชาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอาวุธวิถีโค้งและจรวดหลายลำกล้อง b m เ1บนั้นกว่า80นัดทำให้ยังไม่สามารถควบคุมและก็ยึดพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ100%แต่ว่า80%เนี่ยตอนเป็นของเราอยู่แล้วซึ่งพื้นที่บ้านหนองยากแก้วนะครับจุดแรกเลยนะที่เราสามารถยึดได้เนี่ย เราสามารถควบคุมตั้งแต่วันที่8ธันวาคมเลยครับและก็ดําเนินการสถาปนาที่มั่นโดยพัฒนาเป็นจุดตั้นที่แข็งแรงมากๆซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ยังมีการตอบโต้ด้วยวิธีโค้งเป็นระยะและในวันนี้เนี่ยระดมยิงเบียม21ครับมากกว่า20นัดตกในหมู่บ้านบ้างตกในไรานาบ้าง ซึ่งก็ถือว่าได้รับความเสียหายเหมือนกันส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงตอนนี้หน่วยเฉพาะกิจที่12ของฝั่งไทยเราครับอยู่ระหว่างการเข้าปฏิบัติการต่อที่หมายซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็มีการต่อต้านอยาน่างหนักเหมือนกันด้วยการยิงจากอาวุธชนิดต่างๆพร้อมกับ b m 2 1 เข้ามายังบ้านเดือนชาวกัมพูชาเองที่เคยลุกล้ําอาศัยอยู่ในดินแดนของไทยเราจุดนี้เนี่ยเราเดินกลับต้องใช้กองทัพอากาศนะครับร่วมปฏิบัติการทางทาหารด้วยเลยโจมตีแบบเอสิบหกเป้าหมายทางทหารของฝั่งกัมพูชาครับได้จำนวนหนึ่งแห่งตรงข้ามกับบ้านหนองจานอเบอรโคสูงที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยอันนี้เป็นฐานทหารของเขเมรครับเราก็โจมตีไป1หนึ่งฐานบวกกับอีกหนึ่งพื้นที่ครับเป็นบ้านคลองลึกอำเภอจันยประเทศนะซึ่งตอนนี้ครับฐานม้าของไทยเราเนี่ยก็มีการวางกําลังคุ้มครองพื้นที่แต่ก็มีการปะะะทะอยยยู่เป็นรด้ววุฒ โซนอีกหนึ่งพื้นที่พื้นที่ที่สก็เป็นพื้นที่คลองหาดนะครับก็เริ่มเปิดศึกกันวันนี้เลยเราก็ได้มีการตรวจพบรถสายพันธ์ลำเลียงเนี่ยจำนวน3คันในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามคาดว่าจะทําการเติมกําลังครับให้กับหน่วยดังทิศเหนือเราก็เลยใช้วุธปืนใหญ่เนี่ยยิงขัดขวางการเคลื่อนที่ดันทีโดยปัจจุบันนั้นยังมีการตึงกาลังอยู่ทั้ง2ฝ่ายซึ่งเราบาดเจ็บตั้งแต่วันที่8เนี่ยจำนวน14นายแต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยหมดแล้วเพราะโดนระเบิดเบียรยีเนี่ย ถล่มใส่หนักมากๆนะครับเมื่อวานหรือว่าวันนี้เองนี่ก็เป็นการอัปเดตจากกองทัพภาคที่1อย่างเป็นทางการนะครับสรุปของวันเลยคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจํากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบ